สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวนะครับ วันนี้โบ๊ทได้มาพาชมสี่ประตูตัว แอล ดี เอ นะครับผมสีเทาแลมโบนะครับ รัดยางกับล้อล้อ ซี อี นะครับผมงานอาร์ตนะครับ งานไทยแท้นะครับผมนะครับควบมากับยางดีเซนตินะครับยางหน้า สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับยางหลังก็ สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับ ลูกค้าเน้นบรรทุกนะครับผมก็เลยแนะนำเป็นยางหนานะครับ ตัวนี้เป็นยางดีเซนติยางไทยนะครับผม นะครับยางไทยดีเซนตินะเห็นไหมโอเคนะครับก็โปรโมชั่นนี้นะครับแต่งครบจบในที่เดียวนะครับ พร้อมส่วนลดกระจายเลยนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆคันนะครับป่ะเดี๋ยวโบ๊ทพาไปดูข้างในกันต่อว่ารุ่นนี้มีอะไรมาบ้างไปเลย นะครับ ก็ป่ะดูภายในกันนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ผ้ารองบริษัทเรานี่เขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้ว <laughs> โคตรเท่เลย นะครับเอาพวงมาลัยกลับหัวต้องกลับหัวตามไหมเนี่ย นะครับ ก็ขออนุญาตเป็นกลับหัวนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีจัดทรงไว้แล้วนะครับหล่อๆเดี๋ยวรอชมรูปเลยนะครับ มาพร้อมพวงมาลัยฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ กล้องหน้าโบทติดให้นะครับ ดูแลให้เดี๋ยวดูข้างหน้ามันนิดนึง นะครับคลิปมันจะอัดอยู่ประมาณ สาม วันแล้วมันจะล้างทิ้งไปเองนะครับ ติดทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะครับ หน้าจอเดิมโรงงานขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ เกียร์ หก สปีดเดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง นี่นี่ถอยหลัง โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ส่วนตัว แอล ดี เอ มันจะมีใส่ชาร์จ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เฮ้ย เราเห็นอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้กล่องโช้คนะครับ กล่องโช้คเดิมนะครับผม คันนี้ใส่โช้ค Profender ด้วยนะนะครับ โปรโมชั่น เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม โอเค นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ สี่ ประตูตัว แอล ดี เอ คันนี้นะครับ สีเทาแลมโบสีใหม่นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยก็จะมีอยู่แค่รุ่น Z เท่านั้นนะครับผม จับมาก สีสวยมาก สวยไหมพี่เบิ้ม สวยไหมครับ สวยไหม สวยไหมครับ
สวยครับ
ครับ วันนี้มารับรถรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ประทับใจมากเลยครับเอ่อก็ไม่ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้จะได้มีรถขับเป็นของตัวเอง
ครับผม อืม ครับผม เห็นจอดอยู่สีชมพูข้างหน้า
ใช่ครับ
ครับ เอาสำหรับปั่นออกกำลังกายเป็นจักรยานนะครับผม
ใช่ครับ ก็แก่แล้วสุขภาพดี
นะครับ ก็ นะครับก็ เดี๋ยวไง เดี๋ยวรอไปดูแลลูกค้ากันต่อนะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ